พี่ขยับนิดนึงพี่พี่ ขยับนิดหน่อย
เป็นไรเสียงไม่ดัง ไฟดับ ไปพระอาจารย์แย่ละ ทำงานไปไหนหมดกำลัง โอ้พอมันมืดไปหมดแล้วเนาะ อ่าเทวดาจะหว่านดอกไม้แล้ว
เอาน้ำมนต์เอาน้ำมนต์ ชั้นศาลเลยอ่ะ โอ้เจ้าแก้ว
นี่มา
ท่านนายกเอาน้ำมนต์ไปแล้วการแรกเมื่อกี้เนี่ย เป็นอะไรที่สุดใจเหรอ ที่ไม่ได้ไปเที่ยวเมืองการแล้วทำยังไง เออจะหมวย ทำไงทำไงที่จะหายมันหายแล้วแต่ ได้ทุกคนได้ทุกคนเปลี่ยนครับได้ทุกคนหมวย
ทางพระพุทธศาสนาและใช้ในชีวิตประจำวัน ขอให้อำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยอานิสงส์ผลบุญและแรงอธิษฐานจิตของทุกท่านส่งผลให้โครงการนี้จงสำเร็จไปได้ด้วยดี บัดนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลฤกษ์แล้วดิฉันขอเปิดงานเททองหล่อพระประธานณบัดนี้ ขอกราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกรูปและสวัสดีพี่น้องแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน
ขอโอกาส เจริญ พระเดชพระคุณ หลวงพ่อพระธรรมวรวรนายก และญาติโยมทุกท่านบัดนี้เป็นอุดมมงคลฤกษ์แล้วขอเจริญพรคณะท่านเจ้าภาพเข้าสู่แท่นพิธี ขอเจริญพรพล อากาศตรีอรุณคุณปัทุมพัสริดรนงลักษณ์ตะวันนนท์ประธานได้ขึ้นไปสู่
ทำไมลูกพ่อจะจำได้คิดมึงเยอะจัง ทำไมกูจะจำได้หรอ
ขอความกรุณาว่า ให้พวกเราทุกคนนั้น
จะต้องหนุนขาโต๊ะให้นิ่งๆขึ้นกว่าข้างบนเลย
ขอความกรุณา
อย่าเบ้าเข้ามาแล้วจะได้
ขอความกรุณาว่าอยู่แถวหน้าอย่ายืนครับขอร้อง
สุเทพพลังไปครับทองแท้สุเทพพลังไปอีกครับยังไม่
ครับครับโฆษณางดการประชาสัมพันธ์ไม่นิดหนึ่งก่อนครับ
นี่ครับนี่ครับเดี๋ยวใส่ใส่ มีนี่ครับ
เจ้าของทองคำพร้อมหรือยังครับ
นี่ครับ
พี่อย่าให้หล่นเด้อ
ช่างช่างช่าง
อย่าให้หล่นเด้อบุญทั้งนั้น
อ่าหลบเลยครับหลบเลยครับ
อย่าให้หล่น
หลบเลยครับหลบ
เอาหลบหน่อยพี่
หลบเลยครับหลบเลยครับ
สาธุ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอาใส่ด้วยครับ อันนี้ด้วยพี่พี่เฮียเฮียนี่ด้วยหน่อยนึง
อิติปิโส ภะคะวา อะระ
พี่เร็วๆ ใจเย็นพี่ใจเย็น หมุนพี่หมุนอ่าใส่เลยพี่ใส่เลย
ละลายหมดแล้วนะ โยนไปเลยครับโยนไปเลยครับ เดี๋ยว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  ละลายหมดแล้วนะเฮีย เอาไป
สวากขา
โตภะคะวะตาธัมโม
สันทิติโก อากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินยูหิติปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
เดินนะครับของแท้ครับ แท้เดินนะครับ เดินนะครับของแท้เดินนะครับ ระวังนะครับเตานะครับเตา ไปเลย ไปไปเลยครับไปเลยครับไปเลยครับ ทองแท้มีไหมครับทองแท้ครับ
เรียบด่วนครับเรียบด่วน
ขออนุญาตนะคะเรือโอเคนะคะท่านจะเตรียมโตพระเรากุศลอิติปิโสภะคะวาให้ดังไปในทิศทั้งสี่เลยนะคะช่วยช่วยกันเสียงดังๆนะคะ
อิ